สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็ได้ทำการสั่ง ขนมแคยอนชินจังมานะครับนะก็สั่งมาจากแอป Shopee เนาะก็จะมาในแบบลังของลูกอมแฮกนะครับ นี่เนาะก็เดี๋ยวเราจะมาทำการเปิดลุ้นการ์ดชินจังกันนะครับ ว่าผมจะได้ การ์ดเบอร์อะไรบ้างนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็สั่งมาทั้งหมด2โหลนะครับ ก็จะมีทั้งหมด24ห่อเนาะโอเค เดี๋ยวเราไป แกะดูกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็แกะเอาออกมาจากกล่องแล้วนะครับ ก็เป็นทางด้านขนมแคยอนชินจังรสไก่ทอดคาราเกะนะครับ ก็เป็นห่อสีแดงเนาะ ก็ได้มา2แพ็คนะครับ นี่นะ นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะมาแกะเปิดลุ้นการ์ดกันนะครับ ว่าผมจะได้การ์ดเบอร์อะไรบ้างเนาะนะครับ ก็มาดูกันที่แพ็คแรกนะครับ แพ็คนี้นะครับก็จะเป็นล็อตของวันที่ 19 เดือน 10 2020 นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะลุ้นกันเลยนะครับ นะครับ ก็สำหรับการ์ดชินจังนะก็จะ มีนะครับ ตัวละครชินจังนะครับ มีดาว มีชื่อการ์ตูนนะครับ มีเบอร์ มีค่าโจมตี แล้วก็มีเป็นชื่อตัวละครนะครับ แล้วก็มีเป่ายิงฉุบเนาะ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นรูปชินจังประมาณนี้เนาะ โอเคนะครับ และนี่ก็คือใบแรกเนาะ เป็นทางด้านเบอร์ 36 นะครับ เป็นทางด้านชินโนสุเกะ โอเค ใบต่อมานะครับ ต่อมาเป็นเบอร์ 58 นะครับ เป็นทางด้านเนเน่จัง นะโอเคครับ เบอร์ต่อมา ก็ได้เป็นเบอร์ 21 นะครับ เป็นทางด้านชินโนสุเกะ ต่อมานะครับ ก็ได้เป็นเบอร์ 10 นะครับ เป็นทางด้านชินโนสุเกะ ก็ใส่เป็นชุดหน้ากากแอคชั่นนะครับ สำหรับเบอร์ 10 นี้นะครับ ก็จะมีทางด้าน โฮโลแกรมด้วยนะครับ นะเป็นการ์ดวิงวิงเนาะนะครับ นี่นะ โอเคนะครับ ต่อมา ก็ได้เป็นเบอร์ 61 นะครับ ตัวนี้เป็นไอจัง ต่อมานะครับ ก็ได้เป็นเบอร์ 36 นะครับ เป็นทางด้านชินโนสุเกะ ใบนี้ก็ซ้ำนะครับ ต่อมา ได้เป็นเบอร์33นะครับ ใบนี้นะครับตรงนี้ก็ โดนทางด้านเครื่องเนาะนะครับ ตัดการ์ดมานะครับประมาณนี้เนาะ นี่นะครับก็ดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ กับเบอร์33เนาะ โอเคครับห่อต่อมา ได้เป็นเบอร์21นะครับตัวนี้ก็เป็นทางด้านชินโนสุเกะ ก็ซ้ำมานะครับ ต่อมา ได้เป็นเบอร์24นะครับเป็นทางด้าน มาซาโอะคุงนะครับ นี่เนาะโอเคครับแล้วก็ ห่อต่อมา ก็เป็นเบอร์24นะครับเป็นทางด้านมาซาโอะคุง ก็ซ้ำกันมาเลยเนาะนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ตัวนี้ได้เป็นเบอร์16นะครับเป็นทางด้าน ชินโนสุเกะนะครับ ก็ใส่เป็นคอสเพย์ผึ้งนะครับ แล้วก็ห่อสุดท้ายนะครับ ก็ได้เป็นเบอร์21นะครับเป็นทางด้านชินโนสุเกะเนาะ นี่นะครับตัวนี้ก็ซ้ำมานะครับ ก็สำหรับ แพ็คแรกนะครับที่ได้มาเนาะ ก็มีทางด้านเบอร์61นะครับเป็นไอจังได้มา1ใบ เป็นทางด้านเบอร์10นะครับเป็นชินโนสุเกะได้มา1ใบนะครับ แล้วก็เป็นเบอร์33ครับ เป็นชินโนสุเกะได้มา1ใบ เบอร์36นะครับเป็นชินโนสุเกะได้มา2ใบนะครับ ทางด้านเบอร์58นะครับเป็นเนเน่จังได้มา1ใบ แล้วก็เบอร์24ครับมาซาโอะคุงได้มา2ใบนะครับ แล้วก็เบอร์16ครับเป็นชินโนสุเกะได้มา1ใบ แล้วก็เบอร์21นะครับเป็นชินโนสุเกะได้มา3ใบนะครับเนาะและนี่ก็คือการ์ดชินจังในแพ็คแรกนะครับเดี๋ยวเราไปดูแพ็คที่2กันนะครับว่าผมจะได้การ์ดเบอร์อะไรบ้างอีกนะครับ โอเคครับก็สำหรับแพ็คที่2นะครับที่เราจะมาเปิดกันในคลิปนี้เนาะ ตัวนี้ก็เป็นล็อตของวันที่19เดือน10 2020นะครับก็เป็นล็อตเดียวกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเปิดลุ้นกันต่อเลยนะครับ ก็สำหรับใบแรกเนาะ ก็ได้เป็นทางด้านเบอร์36นะครับเป็นชินโนสุเกะ ต่อมานะครับ ก็ได้เป็นเบอร์16นะครับตัวนี้เป็นชินโนสุเกะ ต่อมานะครับ ก็ได้เป็นเบอร์21นะครับเป็นทางด้านชินโนสุเกะ แล้วก็ต่อมา ก็ได้ซ้ำมานะครับเป็นเบอร์21เป็นทางด้านชินโนสุเกะนะครับ ต่อมาครับ ได้เป็นเบอร์48นะครับเป็นโบจัง ต่อมา ก็ได้เป็นเบอร์24นะครับเป็นทางด้านมาซาโอะคุง ต่อมาครับ ใบนี้ก็ได้เป็นทางด้านเบอร์16นะครับเป็นชินโนสุเกะก็ซ้ำมานะครับ แล้วก็ต่อมา ได้เป็นเบอร์64นะครับเป็นทางด้านชินโนสุเกะ ห่อต่อมานะครับ ก็ได้เป็นเบอร์3นะครับเป็นทางด้านฮิโรชิ นะใบนี้ก็เป็นการ์ดโฮโลแกรมนะครับ นะก็จะเป็นเงาวิ้งวิ้งนะครับเป็นกากเพชรเนาะอยู่ด้านในนะครับ นี่นะโอเคครับ ต่อมา ก็ได้เป็นเบอร์15นะครับ เป็นทางด้านชินโนสุเกะ ใบนี้ก็เป็นโฮโลแกรมเหมือนกันนะครับ นี่เนาะเป็นทางด้านเกล็ดเพชรนะครับ นี่ก็ถือว่าสวยงามนะครับ ต่อมานะครับ ก็ได้เป็นทางด้านเบอร์21นะครับตัวนี้ก็เป็นชินโนสุเกะ นะก็ซ้ำมานะครับ แล้วก็ห่อสุดท้ายนะครับของแพ็คที่2เนาะ ก็ได้เป็นทางด้านเบอร์33นะครับเป็นชินโนสุเกะนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูการ์ดกันอีกทีนึงนะครับในแพ็คที่2นี้นะว่าเราได้เบอร์อะไรบ้างเนาะนะครับ ก็สำหรับใบแรกนะครับในแพ็คที่2เนาะก็ได้เป็นเบอร์15นะครับ เป็นชินโนสุเกะใบนี้ก็รู้สึกว่าจะหายากอยู่นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นเบอร์3นะครับเป็นฮิโรชิใบนี้ก็หายากอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นเบอร์64นะครับเป็นชินโนสุเกะ ก็ได้มา1ใบนะครับ แล้วก็เบอร์36ครับเป็นชินโนสุเกะ ได้มา1ใบนะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นเบอร์16ครับเป็นชินโนสุเกะ ได้มา2ใบนะครับ แล้วก็เป็นเบอร์21ครับเป็นชินโนสุเกะ ได้มา3ใบนะครับ แล้วก็เป็นเบอร์48ครับเป็นโบจังได้มา1ใบ เบอร์24นะครับเป็นทางด้านมาซาโอะคุงได้มา1ใบ แล้วก็เป็นเบอร์33นะครับเป็นชินโนสุเกะก็ได้มาอีก1ใบนะครับ นะโอเคนะครับก็สำหรับใครที่สนใจการ์ดชินจังนะครับก็ลองไปหาซื้อขนมแคยอนชินจังมาเปิดดูได้นะครับว่าเพื่อนๆจะได้การ์ดเบอร์อะไรบ้างนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าก็ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ